Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Suṇantu bhonto ye devā saṅghā, ดูราเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ที่สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นกามภพหกชั้น รูปพรหม 16 ชั้น อยู่บนยอดเขาและเหวห้วย อยู่ในวิมานอากาศ ตนอยู่ในทวีปต่างๆ มีอุดรทวีปเป็นต้น ตนอยู่ในโค้งเขตประเทศไทย ตนอยู่ในหมู่บ้าน ตนอยู่ในพงไพรป่าไม้ ตนอยู่ตามเรือนชานและไร่นาทุกแห่ง ตนที่สถิตอยู่ภาคพื้นปฐพี อันมีแม่พระธรณีเป็นเค้า ตนอยู่ในแม่น้ำและฝั่งมหาสมุทร ขออัญเชิญ ทั้งพญาเวสสุวรรณ ผู้เป็นราชาของยักษ์ คนธรรพ์และพญานาคทั้งอยู่ใกล้และอยู่ไกล เมื่อได้ยินข้าอัญเชิญแล้ว ขอจงเสด็จมาให้พรลูกหลานที่ชื่อ ผู้จัดการ ผู้กำลังบายศรีสู่ขวัญในวันนี้ ขอให้เขานั้นจงอยู่สวัสดีมีชัยตลอดทุกทิพาราตรีก็ข้าเทอญ